Desmodromic นะครับว่าหลักการมันคือทำงานอะไรยังไง ตอนนี้ทำการเรื่องตัวถอดสายพานไปที่เรียบร้อยหมดแล้ว จะได้ยินคำว่าเครื่อง 2 วาล์วนะ เครื่อง 4 วาล์วนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง cam คู่หรือเครื่อง 4 วาล์วนะครับหรือ Desmo 4 วาล์วที่จะมี camshaft ทั้งหมด 2 ตัวอย่างนี้ แต่ถ้าในตัวเจ้า Desmo 2 วาล์วเนี่ยมันจะเป็นเครื่อง Block Desmo Dual ที่อยู่ในเครื่อง 795 796 797 หรือในยุคปัจจุบันนั่นคือตัว Scrambler นะครับสังเกตว่าวาล์วน้อยกว่าวาล์วโตกว่าต้องสวิตช์ถี่กว่า เพราะว่าวาล์วมันใหญ่กว่านะบางคนบอกเอ้ยวาล์วเล็กกว่ามันต้องสวิตช์บ่อยกว่าสิเพราะว่าเหมือนมันเล็กมันแปลว่ามันสึกหรอง่ายแต่จริงๆไม่ใช่ โดยหลักการคือ mass บวกอัตราเร่งทำให้เกิด force ที่เยอะกว่านะครับเอาง่ายๆคือวาล์วที่มีน้ำหนักที่เยอะกว่าเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดด้วยความเร็วที่การเปิดปิดกระเดื่องวาล์วที่เปิดปิดพร้อมกันเนี่ยจะเกิดการสึกหรอมากกว่าวาล์วที่มันเล็กกว่า ลองนึกภาพคือถ้าเอาปิงปองห้อยเชือกปิงปองเหวี่ยงไปชนอะไรข้างหน้าจะไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะปิงปองมันเบา แต่กลับกันถ้าเราลูกโบว์ลิ่งปล่อยในตำแหน่งเดียวกันกับปิงปอง แล้วปล่อยอะไรที่อยู่ที่ปลายทางนั่นคือกระเด็นกระดอนหรือเป็นกำแพงก็จะทะลุไปเลยนะเพราะว่า mass หรือมวลของตัวลูกโบว์ลิ่งมันใหญ่กว่า หลักการเนี่ยมันก็จะเหมือนวาล์วเหมือนกันที่วาล์วขนาดใหญ่มี mass หรือมีมวลมากกว่า ในอัตราเร่งที่เท่ากับวาล์วเล็ก แต่มันจะเกิดแรงหรือ force ความสึกหรอที่มากกว่า นี่คือสาเหตุว่าทำไมในเครื่องบล็อก Desmo ถึงต้องตั้งวาล์วบ่อยกว่าเครื่อง 4 วาล์วทั้งๆที่เครื่อง 4 วาล์วแรงม้าเยอะกว่า อันนี้เบื้องต้นนะพูดซะยาว Desmodromic เนี่ยเราจะได้ยินว่ามันจะเป็นกระเดื่องเปิดกระเดื่องปิด อันนั้นคือในตัว 2 วาล์วแต่พอในตัว 4 วาล์วมันจะมี cam ลูกเบี้ยวเหมือนในรถสปริงวาล์วปกติคือตัวใน อันนี้คือในส่วนของตัว opening ในจังหวะที่ camshaft มันหมุนลูกเบี้ยวตรงเนี้ยมันกดให้วาล์วเปิด แต่ในปกติรถทั่วไปเนี่ยวาล์วมันก็จะปิดโดยการที่มันมีสปริงดันรีเทนเนอร์ดันให้วาล์วมันกลับมาปิดใช่ไหมครับ แต่แนวคิดของ Desmodromic หรือ Ducati จะต่างกันไป เขาจะไม่ใส่สปริงวาล์วเพราะว่าสปริงวาล์วมันจะเกิด load จังหวะที่วาล์วเปิดอ่านนึกภาพว่าเราต้องสู้กับแรงสปริงเขาเอาสปริงนี้ออกไปเลย แล้วเขาสั่งการปิดโดยเจ้าวงเดือนตัวลูกเบี้ยวข้างนอกนี่มันเลยเกิดเหตุการณ์ว่ากรึบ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 เปิดและปิดด้วยกระเดื่อง มันจะมี shim 2 ตัวคือ shim closing แล้วก็ shim opening shim opening จะอยู่ที่หัวก้านวาล์วสังเกตว่าหน้าตาเหมือน shim วาล์วปกติเลย แต่ถ้าเรามาดูด้านล่างมันจะมีบ่า แต่ถ้า shim closing จะล็อกกับตัวก้านวาล์วด้วยตัว C-ring อีกทีหนึ่งเวลาเราเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนยกเซตนะครับ นี่คือสาเหตุว่าทำไมระบบ Desmodromic ของ Ducati เนี่ยนอกจากสายพานที่เขาบอกว่าอู้มันแพงนะจริงสายพานไม่ได้แพงสายพานมันเส้นละ 2,000 เองสองเส้นก็เพิ่ง4,000 กว่าบาท มันไม่ได้แพงเป็นนัยยะนะครับ แต่ 1 สูบมี 4 วาล์วและในแต่ละวาล์วมี shim วาล์ว opening 1 ตัว มี shim closing อีก 1 ตัว และมี C-ring อีก 2 ตัวนะครับ เวลาเปลี่ยนต้องเปลี่ยนทั้งหมด และอย่างขั้นตอนในการทำเนี่ยมันจะไม่เหมือนรถที่เป็นสปริงวาล์วปกติคือเนี่ยเปิดฝานะแล้วเรา feeler gauge อะสอดเช็คค่า clearance มาเลยว่าห่างเท่าไหร่แล้วมานั่งคำนวณบวกลบคูณหารเอา shim วาล์วใหม่มาใส่ได้เลยไม่ใช่ เราจะต้องแกะ C-ring ที่อยู่ด้านในออกมาก่อน แล้วใส่ C-ring ใหม่ เวลาวัดต้องวัดด้วย C-ring ใหม่นะครับมาถึงคนเปิดฝาวัดเนี่ยยังไงก็ไม่ถูกต้อง นอกจากไม่เปลี่ยน C-ring นะครับแล้ววัดหา clearance opening เป็นเบอร์ไหนเปลี่ยน closing เป็นเบอร์ไหน เพื่อให้ได้ค่า clearance ที่ถูกต้องขั้นตอนมันค่อนข้างเยอะกว่ารถปกติมันเลยถึงเกิดว่าทำไมการตั้งวาล์วมันถึงใช้เวลาที่เยอะกว่า ซึ่งนี่ก็คือเรื่องตัวระบบ Desmodromic 4 valve